หลังจากที่มีกระแสข่าวถึงน้ำในคลองอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามแห้งขอดส่งผลให้นักท่องเที่ยวเกิดความวิตกกังวลต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคาดว่าเป็นผลกระทบมาจากฝนทิ้งช่วงทำให้เกิดน้ำน้อยลงกอบกับพื้นที่ต่างๆที่เหนือขึ้นไปเกิดภาวะภัยแล้งทำให้ตลาดน้ำอัมพวาซึ่งต้องอาศัยน้ำเป็นหลักในการใช้เรือสัญจรในการท่องเที่ยวต้องหยุดชะงักลง สปริงแอโรไอจึงเดินทางไปยังตลาดน้ำอัมพวา ในขณะที่เดินทางมาถึงระดับน้ำในคลองมีได้แห้งขอดแต่ประการใดจึงได้เข้าไปพูดคุยสอบถามกับคนในท้องที่ต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าตามที่มีการลงข่าวว่าน้ำในคลองแห้งนั้นเกิดจากน้ำขึ้นน้ำลงซึ่งเป็นเรื่องของธรรมชาติคนที่นี่และนักท่องเที่ยวที่คุ้นเคยจะทราบกันดีว่าเป็นเรื่องปกติ หลังจากข่าวที่ออกไปทำให้นักท่องเที่ยวที่ไม่เข้าใจไม่เดินทางมายังตลาดน้ำแห่งนี้และได้กล่าวเพิ่มเติมว่าอยากให้สื่อเสนอข่าวอย่างรอบด้านโดยไม่รู้ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ภาพที่ออกมาเนี่ยผมคิดว่ายังเล่า ยัง ไม่ได้เอาภาพจากข้อมูลจริงๆทั้งหมดนะครับเป็นแค่ภาพแค่บางเวลาทั้งที่นี่เนี่ยเขาน้ำเขาขึ้นลงเนี่ยนะครับเป็นปกตินะครับวันหนึ่งเนี่ยมันก็มีน้ำมีขึ้นมีลงนะครับภาพที่ปล่อยไปมันแค่บางเวลาเองนะครับสำหรับคนที่อยากจะมาเที่ยวอัมพวานะครับอย่างณจุดตอนที่ผมกำลังให้สัมภาษณ์อยู่เนี่ยผมคิดว่าก็เห็นน้ำอยู่ทางด้านหลังนะครับว่ามีน้ำกันอยู่ตลอดสามารถมาลงเรือเที่ยวได้นะครับสามารถที่มาเลือกซื้อสินค้าในตลาดน้ำได้นะครับอยากให้ทำความเข้าใจแล้วก็มาเที่ยวกัน
ธรรมชาติของอัมพวามีน้ำขึ้นน้ำลงวันละ2ครั้งปริมาณน้ำที่ขึ้นมากสุดและลงแห้งสุดขึ้นอยู่กับแต่ละเดือนปกติจะอยู่ในช่วงนี้กรกฎาคมถึงสิงหาคมเวลาน้ำลงก็จะแห้งขอดคลองแบบนี้ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติของอัมพวา อย่างไรก็ตามปีนี้สภาพอากาศที่แล้งฝนทิ้งช่วงทำให้น้ำในเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรี มีปริมาณน้ำเหนือเขื่อนกักเก็บน้อยคาดว่าเขื่อนอาจจะปล่อยน้ำลงมาน้อยซึ่งก่อนหน้านี้จังหวัดสมุทรสงครามเคยขอความร่วมมือให้เขื่อนปล่อยน้ำออกมาดันน้ำเค็มช่วยเหลือเกษตรกรชาวลิ้นจี่และเมื่อลิ้นจี่หมดฤดูกาลเขื่อนจึงอาจจะปล่อยน้ำน้อยลงเพราะจำเป็นต้องสำรองไว้อาจทำให้น้ำในคลองแห้งกว่าทุกปี พงศกร หงจันทร์ทีมข่าวสปริงแอโรไอส์รายงาน
ขอขอบคุณ